แล้วเราก็
ก็ทำทุกปีก็ไปเนี่ยหกหกเมษาก็ต้องทำบุญทุกปี
ไม่ใช่นั่นมันทำบุญคนตาย
เออเออ
พ่อมันไปรวมไม่ได้นะมันทำบุญคนตายนี่ทำบุญคนเป็นทำบุญสิริมงคลอันนั้นคือไปทำไปทำอะไรนะไปทำอะไรนะชักบังสกุลมันใช่ที่ไหนล่ะเนี่ยดูสิพ่อบวชมาแล้วนะพรรษาหนึ่งด้วยนะยัง
ไอ้เนี่ยไม่ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่เขาเรียกว่า เออสิริมงคลวันนี้สิริมงคล ไม่ใช่ อยาก ไม่ใช่ไอ้อย่างไอ้ไอ้เมไอ้เมษาเนี่ยก็คือผมเนี่ยก่อนเมษาเนี่ยก็ทำบุญเลี้ยงพระก่อนไงว่า
ยังยังเป็นเรื่องคนละเรื่อง
ก็จะเขาเรียกว่า เป็นการรวมตัวก่อน
ค่ะ
พอสงกรานต์ก็อีกครั้งหนึ่ง
ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่ต้อยหนูยังคาใจเมื่อกี้นี่เขาพูดน่ารักมากเลยที่หนูบอกว่าดูดิหนูบอกว่าพ่อเนี่ย
รดน้ำ
เออฉันจะไปปอนะฉันจองไว้ยี่สิบที่ happy เงียบไม่มีปากเสียงโอเคอะไรเงี้ยแต่พอหนูบอกว่าพ่อฉันจะทำบุญ
ไม่ได้ ไม่ได้เห็นด้วยหรอกเดี๋ยวเธอจะไปยังไงก็โอเคก็ตามใจก็ทำ
เออแต่แต่แต่
วันเกิดของเธอใช่ไหม
เออ แต่ว่าแต่ว่าไม่มันไม่วุ่นวายใช่ไหมมันโอเคง่ายไปก็ไปเลย
เออ เออ
ที่คิดน่ะเหรอ แต่ถ้าทำบุญนี่คือ
อ่าเป็นไง วุ่นวายทั้งประเทศ
มันเดือดร้อนกันทั่วหน้า ว่าครับแต่แม่จะบอกว่าก่อนที่จะไปกินเลี้ยงแบบนั้นน่ะไปเล่นสนุกสนานน่ะมันควรจะมีสิริมงคลตอนเช้าก็เขาทำไมถึงพูดเนี่ยพ่อรู้ไหมเข้าตำราเลย ทำบุญเนี่ยทำยากมาก ใช่ป่ะเห็นไหมเขากลัวเหนื่อยกลัววุ่นวายกลัวเดือดร้อนถูกไหมลุงต้อย
มันไม่งี้มันเขาบอกว่าถ้าความพร้อมของเราเนี่ยถ้าในครอบครัวเนี่ย ทุกคนเนี่ยประสานกันหมดนะจบคือการทำบุญกับพระแก้ว
ค่ะ
สมมติว่าพระแก้วบอกเออวันนี้คุณต้อยเดี๋ยวจะทำบุญที่บ้านเนี่ยพระแก้วก็บอกไปเลยว่าเออวันนี้วันนี้นะเดี๋ยวเอ้ยคุณต้อยทางนี้นะ มันก็เหมือนอย่างถ้ามันมันคือคือเราบอกกันไปไม่ต้องเกรงใจเขาหรอก
เออ ใช่แต่แต่คืออย่างนี้ใจหนูอะ
ได้ คือคือคือป้าแก้วเนี่ยมันเกรงใจไปไม่ใช่
จะ อ่าใจหนูเนี่ยหนูหนูหนูคิดว่ามันไม่มัน
ไม่ใช่อยากไปเออไม่เดี๋ยว
มันมันไม่ต้องเอาอะไรเยอะก็ได้พ่อคือรู้ว่าเขาน่ะถ้าเก้ารูปเนี่ยหนูอะจะเรื่องใหญ่ละ
อ่า
แล้วหนูก็กลัวเขาจะโวยวายไม่เอาหนูก็เลยเอาง่ายๆว่าห้ารูปเดี๋ยวฉันสั่งกับข้าวเอาคิดอย่างนี้นะทีแรกนะ
เออ
พอบอกเดี๋ยวฉันสั่งกับข้าวเอาเนี่ยเดี๋ยวสั่งไล่ส้มก็ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแต่พอจะทำขึ้นมาจริงๆมันไม่ได้อ่ะมันสั่งมาแล้วมันกระด้องกระแดงกระยุอะไรเงี้ยเราทำเองมันจะดูเป็นเรื่องเป็นราวเป็นดูดีกว่า
อ่าไปสนุกไป
แต่แต่ก็ยังเอาแบบง่ายก็เรามีอันนี้มันก็คือใหญ่เมนละถูกไหมฮะเรา ไม่ต้องทำเหนื่อยแค่ซื้อมาแค่นั้นเองแต่ไอ้พวกนี้ก็คือเออเพิ่มมาหน่อยอันนั้นอีกหน่อยอันนี้อีกหน่อยอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้ว่า
เออ
มันมันหมายถึงว่า
แต่อยากทำอันนี้มากกว่า
ก็อยากอยากจะบอกงี้ก็คือหมายถึงว่าเวลาสมมติว่าพระแก้วจะทำเนี่ย
ค่ะ
ทำแบบเนี้ย คือเราคนน้อยใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้บอกพระแก้วก็คือหมายถึงว่าพระแก้วเนี่ยก็บอก
ค่ะ
วันเนี้ยสมมติว่าจะเลี้ยงอย่างนี้
ค่ะ
พระแก้วก็ ไอ้นู่นเลยสองวันเนี่ยแล้วก็ไป ไปไล่เลยนะว่าเมนูของเราอะไรเนี่ยก็สั่งมาแล้วก็ เก็บมาแช่ไว้แพ็คแล้วป้าแก้วมันก็ไม่ต้องเหนื่อยก็เหมือนอย่างผมทำบุญร้อยวันไม่ให้พี่ตะไคร้ให้ผมจัดหมดเลยถามอ่อยดิ
อืม
ปุ๊บเนี่ยไอ้เนี่ยจะเอาอย่างนี้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วอ่ะ ผมเจองานสองวัน พี่สะใภ้ผมก็ ลงมารับสินว่าแล้วก็ตักของแจกเลย
อืม
นั่นไม่ต้องเลย ก็เหมือนกันนะ แล้วก็เราต้องรู้จักพอมานั่นเราก็บอกญาติญาติเราเพื่อนเพื่อนแล้วเฮ้ยทำไอ้ไอ้จะทำอย่างเงี้ยเพราะป้าแก้ว
เนี่ยเขา นี่หนูตั้งใจว่าไม่ไม่ได้บอกใครแล้วอย่างเงี้ยแต่แต่ครั้นี้
ทีนี้ป้าแก้วไปลงมือซะหมด
เออแต่คืนนี้ในไลน์กลุ่มอ่ะในในไลน์กลุ่มของแซบซีดนี่คือเราคือสนิทใช่ไหมเราก็เลยจะบอกในกลุ่มสนิทใกล้ตัว
ใช่ไหม เออ เออเอาเวลาไม่ก็อยากให้ป้าแก้วตัดไอ้ต่อไปเนี่ยตัดตรงนี้ไป
แล้วก็อย่างสมาชิกที่เขาสนิทเงี้ย อืม
ช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะทำนี้นะโอเคนะ เสร็จ พอนั้นมาป้าแก้วก็ แต่งตัวลงมาแต่งสวยๆแล้วถ่ายรูปกับลุงเติ้งก็ได้แล้ว
นี่แม่แม่ครัวยังหัวฟูเลย
เมื่อใช่เนี่ยเขาป้าแก้วไอ้นั่นเนี่ยตัวเกรงใจก็แล้วก็
เนี่ยได้น้องเหน่งน่ารักมากน้องเหน่งนะมาช่วย
ทุกอย่าง
เออเมื่อจะไปทำทั้งหมดไง พอเสร็จแล้วมันถึงเวลาแล้วมันไม่ทำตอนหลังก็ได้เลยแล้วมันก็จะน่ารักกว่านี้
ไม่จริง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 แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี้ยพี่เปียกเขาสั่งมาช่วยแล้วใช่ไหมแต่คนนี้
อืม อืม
เย็นใจเองอ่ะพี่เติ้งบอกเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยนี่ก็ได้พรุ่งนี้ก็นั่นก็ได้อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นมาทุกอย่างลงมาวันเดียวกับงานมันทำไปแค่เช้าแป๊บเดียวหนูก็กะว่าเฮ้ยเก้าอี้เขาออกคือเอาโน่นเอานี่แล้วเคลียร์เลยเฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ผลสุดท้ายแม้แต่เสื่อกองไว้ให้ยังไม่ได้ปูเลยคิดดูง่ายๆอ่ะ
น่า ไอ้ผมเดินมา พอที่ออยบอกเอาเอาเขาไม่เลี้ยงผ้าเฮ้ยยังไม่ได้ยินเสียงป้าแก้วกับลุงเติ้งเลยเว้ยหกโมงกว่าแล้วเจ็ดโมงผมไปเดินแบบนะพวกเต้ยจนกับป้าอ๋อยอ่ะไปเดินรอบวังอ่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
จน ไอ้เราไอ้พะโล้เขาทำอะไรที่ เขาบอกมีเลี้ยงพระด้วยเอาบอกพอมีเลี้ยงพระบอกไปเอาไอ้นั่นเอาหม้อโอมาตักเลี้ยงพระไว้ก่อนแล้วไอ้นี่เขาจะ
แล้วขอโทษนะไอ้ที่ตักเลี้ยงพระนั่นหนูไม่รู้นะน่ะหนูเอาในหม้อนั่นแหละเลี้ยงพระ
เออ เออ ไอ้หม้อใหญ่เหรอ
ใช่
ไอ้นั่นน่ะหม้ออวยนั่นน่ะ
ก็หม้ออวยนะไม่รู้
อ๋อนั่นน่ะแบ่งมาให้พระตอนแรกอะผมก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงไอ้พวกแพทย์ใช่ไหมผมก็บอกให้ยกมาก่อนนะ
ไม่รู้ว่าอะไรไม่คือเราไม่ได้เป็นคนนั้นไงโอ้ ฮ่าฮ่า
คิดว่าเลี้ยงไอ้พวกที่เขามา
เออ
แล้วอยู่ไหน รวมแล้ว
หม้ออวยเอาเอาไปใส่ถุงไว้เพิ่งมาเห็นตอนที่กลับมาจากมะลุงอะดิหนูก็อ้าวหม้อนี่หม้ออะไรวะเนี่ยพอเปิดดูอ้าวพะโล้ก็เลยเอ้าอันนี้เอาไปเก็บใส่ถุงไว้เลยเข้าตู้เลย